ลาวิส เออฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับมันนะ แต่เขามันเป็นของจริงเลย เพราะว่าที่ ฉันเคยสู้มา ไม่มีใครสู้เขาได้เลย แต่เขาก็ยังไม่ใช่มังกรนะนะ ไป เออ ก็จริง ใช้เทมเลยก็ได้ เอาเมื่อกี้เลย ใช้เวทมนต์ดีไหมน้อ มันเป็นธาตุดินสินะ เอาสายฟ้าไป อย่าให้ลาวิทใช้เวทมนต์นะ ลาลาวิทไม่แรงเลย ดานแรงกว่า แต่ก็สู้เมรุไม่ได้ ปวดหลังไม่พอปวดนิ้วอีก <laughs> เล่นเกมนี้ เอาลาวิทโจมตีธรรมดาไปนะครับ เพราะใช้เวทไม่แรงเลยนะฮะ
Spinning cane.
บอก kongol ไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้ คุณโค้ดคอนเทรลเลอร์ขอบคุณสำหรับ love you นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ใช้เวทต่อ จำไม่ได้แล้วเก็บมาจากไหน ตีธรรมดาก็ได้มั้ง เปลืองไอเทม งก <laughs> งก
Yes! Go! Volcano!
คิดผิดคิดใหม่ <laughs> ดีไหมวะ เออ กันสักที ตีธรรมดาก็ได้
Yes! Go!
ไม่น่าแพ้หรอก เดี๋ยวโจมตีสักครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องใช้ไอเทมแหละ คุณโค้ชคอนเทนเลอร์ขอบคุณสำหรับฮิปโปนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
รับห้าร้อยบาท
ขอบคุณมากนะฮะ สำหรับเบบี้ฮิปโปนะฮะ อะไรว่าเมื่อกี้ชนะอยู่เลยไม่ใช่เหรอ มา เจโรสมาช่วยเราแล้ว จะเรียกว่าพี่สาวก็ ก็ น้อยไป ตื่นขึ้น จงตื่น ดากูล แห่งมังกรตาแดง อ่า กระเด็นกันเลยทีเดียว ลูกแก้วอยู่กับพระเอก มาสิบแปดปี ไม่ตื่น มีคนมาเรียกตื่นเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย อ้าวเจ๊คนนั้นนี่นะ เจ๊ที่ช่วยผมไว้ตอน part แรกอะ Power Risk